สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม Grow a Garden ผมซื้อไข่มานะครับผมเป็นไข่ rare egg นะ ซื้อไว้ก่อนอัดคลิปนะครับผม เป็นไข่สีฟ้าที่มีราคาแพงมาก น่าจะประมาณ 600,000 บาทนะครับผม ไข่สีฟ้าเนี่ยใช้เวลารอเปิดไข่ตั้ง 2 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดไข่สีฟ้ากันนะครับผม ขอลองเปิดไข่สีฟ้าหน่อยสิ อุ้ย โอ้โห อะไรอ่ะ ผมได้เป็น น้องกวางมานะครับผม โอ้ เป็นกวางเลย ผมว่าผมจะเก็บน้องกระต่ายกลับมานะ จะใช้เป็นน้องกวางแทนนะครับผม อ้าว กวาง <laughs> กวางจมดินไปแล้ว โอ้โห กวางน่ารักมากอ่ะ โอ้โห สัตว์เลี้ยงจากไข่สีฟ้าตัวแรกของผมนะครับ น่ารักมากเลยนะ ลองเปิดไข่หน่อยสิ อุ้ย โอ้โห อุ้ย โอ้ my god ได้กวางอีกแล้ว โอ้โห อีกฟองหน่อยสิ อู้ กระต่ายตัวเล็ก น่ารัก อุ้ย แอปเปิล เอาเลย ผมจะขายกล้วยบัตรมูล อู้ 400,000 <laughs> กล้วยบัตรมูลคือราคาดีมากทุกคน ตอนนี้ผมก็ปลูกเป็นข้าวโพดนะครับผมปลูกเป็น corn นะข้าวโพด แล้วก็มีแตงโมด้วยเก็บแตงโม แล้วก็มีมะเขือ แล้วก็มีเป็นบลูเบอร์รี่นะครับผมเก็บ ตอนนี้ผมได้เงินมาจากกล้วยบัตรมูลเป็นหลักเลยนะ ใช่ เพราะว่าเป็นผลที่ให้ราคาดีมาก ตอนนี้มีไข่มาขายครับผม uncommon 2 ฟองเลย โอเค ผมซื้อ ซื้อมา2ฟองเลย แล้วก็เอาไข่มาวาง 1 2 ปลูกต้นไผ่ อุ๊ย อู้ กล้วยทองคำ โอ้ ผมคิดว่าวันนี้ผมดวงดีนะ ใช่ ได้เป็นกล้วยทองคำมานะครับผม เก็บเลย ไม่รู้ว่าดวงดีหรือเปล่านะ แต่ว่าเป็นของดีแน่ๆครับผม แล้วก็ปลูกสตรอเบอรี่ซีดเพิ่ม สวนของผมก็กำลังไปได้ดีเลยตอนนี้ อุ้ย โห อะไรเนี่ย หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านล้าน โอ้โห50 ล้าน โอ้โห bug egg 50 ล้าน ใช่ครับ ผมไม่มีเงิน <laughs> เพราะว่าผมนั้นเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่กี่วันนะ อันนี้น่าสนใจนะ นี่นี่นี่ Advanced Sprinkler ราคา 50,000 แปลงกล้วยนะครับผม วางกับกล้วยนะ เก็บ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  กล้วย blood moon คือราคาดีมากครับผม ของมาขายเยอะมากครับผม มะพร้าว มะพร้าวหนึ่งลูก แล้วก็ซื้อเป็นแอปเปิล แล้วก็กอไผ่กลับมาปลูกมะพร้าวครับผม ปลูกไว้ตรงนี้ แล้วก็ปลูกเป็นต้นแอปเปิลนะครับผม ตอนนี้ผมเจออะไรก็ตื่นเต้นไปหมดนะครับผม ใช่ เพราะว่าผมนั้นเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่กี่วัน <laughs> ฝนตกคือดีมากครับผม ทำให้พืชนั้นโตไวขึ้นมากเลย กลับมาปลูกแอปเปิลรดน้ำต้นแอปเปิลโอเค Hi สวัสดี Can you water my plant โอเคได้เลย ต้นไหนอะมาช่วยสาวปลูกนะ อันนี้เหรอ โอเค ปลูกต้นไม้ โอเค thank you ไม่เป็นไร ช่วยสาวเสร็จกลับมาทำสวนเราต่อนะครับผม เอาให้ สวัสดี ทำอะไรไปเรื่อยเลยตอนนี้ เก็บนู่นเก็บนี่ รดน้ำเพิ่มดีกว่า โอ้ต้นแอปเปิลโตไวมาก โอ้โห โอเค รดน้ำต่อเลย ตอนนี้ไข่ก็พร้อมเปิดแล้ว ไหน เปิดไข่หน่อยสิ ตัวอะไรเอ่ย อู้ได้ไก่ โอ้ ขอเปิดเพิ่มหน่อยสิ ตัวอะไรอ่ะ อู้ watering can เหมือนเดิม แล้วก็เอามาลดน้ำเหมือนเดิม ผมปลูกมะพร้าวไว้ตรงนี้นี่นา รดน้ำตรงนี้ นี่ไงโตแล้ว วันนี้ก็ได้ต้นไม้ใหม่ สัตว์เลี้ยงเพิ่มมาใหม่ เยอะมากครับผม ใช่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม